เริ่ม สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆออกมาเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ เพราะอยู่ในกรุงเทพนาน ถ้าอยากจะออกมาเห็นบรรยากาศ ต่างจังหวัดบ้าง วันนี้ออกมาซื้อขนมกินนะครับ ร้านครูสมทรง นะครับที่มีขนมอร่อยอร่อย ที่ต้นตำรับเลยนะครับ ที่บ้านครูสมทรงเลยที่บางเลน เราจะเข้าไป ที่บางเลนเนี่ยเดินทางจากนนทบุรีนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้เวลา กี่นาทีกี่ชั่วโมงเพื่อจะถึง ตอนนี้มาถึงบางบัวทองแล้วนะครับ คาดว่าจะถึงร้านครูสมทรงทันก่อนที่ร้านจะปิดนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าที่ร้านมีของอะไรขายบ้าง ก็น่าจะใช้เวลาเดินทางไม่เกิน1 ชั่วโมงถึงนะครับ ใช้ความเร็วที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวถึงไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ตอนนี้รถก็วิ่งมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เข้าเขตบางเลนแล้ว วิ่งเส้นไทรน้อย บางบัวทองไทรน้อยมา ไม่รู้ว่าจะทันไหมดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ตอนนี้ก็ จะเริ่มเห็น ธรรมชาติเห็นทุ่งนา มากขึ้น ก็ใช้ความเร็วไม่มากนะครับ ประมาณ 60 กิโลเมตรกำลังเริ่มทำนาแล้ว ชาวนาเริ่มทำนา ก็คาดว่าจะไปถึงร้านสมทรงแล้วก็ครูสมทรงจะยังไม่ปิดร้านนะครับ มาไกลมากเลย รอบนี้นี่ออกมาไกล อาจจะไกลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หลังจากเลิกจากการทำงานก็ออกสู่ชนบท สองข้างทางก็จะเป็นบรรยากาศของธรรมชาติ ทุ่งนา มากับบัวขาวตอนนี้ Isuzu D-Max 1.9 ไม่ถึง 2,000 นะ 6 เกียร์เดินหน้า บางเลนอีก 13 กิโล ก็น่าจะใกล้ถึงร้านแล้วนะครับไปไม่ถึงพี่หนิงนะ รอบหน้าอาจจะไปถึงพี่หนิงก็ได้ไม่แน่ ถ้าได้รถใหม่ป้ายแดงนะ นี่ก็ป้ายแดงเหมือนกัน ป้ายแดงตอนเดียวถ้าป้ายแดง7ที่นั่งนะถึงพี่หนิงแน่นอน คลิปนี้ก็ออกมาเที่ยวไกลหน่อย รถไม่ติดครับรถไม่ติดนะครับออกต่างจังหวัดเส้นบางเลน โล่ง ขาออก ก็จะมีบางช่วงที่มีถนนกำลัง ก่อสร้าง จะปิดทางเหลือเลนเดียวก็ขับด้วยความระมัดระวัง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซ่อมทางบำรุงสะพาน กำแพงแสนแล้ว อีกแป๊บเดียวก็จะถึงร้านแล้วแต่เราไม่รู้ว่ามันจะ เปิดร้านอยู่หรือเปล่าแต่ต้องไปให้ถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าถึงร้านแล้วปิดหรือเปิดถ้าเปิดก็ได้กินถ้าปิดก็ ไม่มีโอกาสได้กินก็ขับรถกลับ นะครับคิดซะว่าขับรถมาเที่ยวนครปฐม ออกไกลจากกรุงเทพมาเรื่อยๆคาดว่ารอบหน้าน่าจะไปถึงกาญจนบุรี หากินกาแฟกาญจนบุรีสักแก้วมันก็กลับ นี่ติดไฟแดงอยู่นะครับ เวลาก็ประมาณ 5:30 เราออกมาจากโน่น 4:30 ตอนนี้ใช้เวลาวิ่งมาแล้วประมาณ1 ชั่วโมง วิ่งมาเรื่อยๆ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางดีครับทางโล่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับลุ้นกัน ว่าได้กินหรือไม่ได้กิน ไปครับไปต่อ ไก่ย่าง99เป็นไฟใหม่ อีกไม่กี่ร้อยเมตรแล้วครับใกล้ถึงแล้ว ออกจากไฟแดงมาแล้ว แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้าย ข้างหน้านะครับ เข้าสู่อำเภอกำแพงแสน เปิดก็ถือว่าโชคดี อีก200 เมตรนะครับ
ส่วนมากเขาจะขายดี
ไหนร้าน
เขาเปลี่ยนที่หรือเปล่าเราไม่ได้มา
ไม่เปลี่ยนหรอกไม่เปลี่ยนยังไงก็ไม่เปลี่ยนเป็นบ้านเขาเอง
เขาให้เปิดร้านใหม่แล้วมั้ง เพราะเราไม่ได้มานานแล้ว น่าจะเป็นปี
โน่นไง
นะ
ต้องเลยไฟแดงนี้ไปโน่นไงครูสมทรงโน่นนะ มีรถจอดอยู่
มีรถจอดอยู่ใช่ไหมได้กินแน่
มีรถจอดแต่ก็จอดบ้านเขาหรือเปล่าจอดพัก
ครูสมทรง
ใกล้แล้วครับอีกประมาณ100 กว่าเมตรเนี่ยติดไฟแดง
จะรู้ว่าจะได้กินของอร่อยหรือเปล่า
เรามาลุ้นกันนะครับบอกได้กินหรือไม่ได้กินครับเพื่อนๆดูนะ
เป็นขนมเปี๊ยะที่อร่อยที่สุด
น่าจะยังไม่ปิดเขามีรถเลี้ยวเข้ามาจอด
เท่าที่กินมานะ เพราะว่าแป้งจะนุ่มเนื้อจะเยอะไส้จะเยอะ มีหลายไส้
ไม่ได้อ้วน กินจะอ้วน
จริงๆแล้วขนมเปี๊ยะที่นนท์ก็มีแต่ เราว่าสมทรงอร่อยที่สุด ตั้งแต่กินมา ไม่หวานมากด้วย หวานพอดี เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบหวาน
ไป ได้ ยูเทิร์นข้างหน้า
เปิดหรือเปล่า จะปิดหรือยัง ลุ้นลุ้นลุ้น
ปิดไหม ปิดไหม
ปิดไหม
ปิดไหม ปิดหรือไม่ปิด ปิดไหมปิดไหม มีไฟตรงนี้เปิดอยู่มันขายอะไร
ไฟ ไม่ใช่เขาขายข้างนอกตรงนี้ด้วยหรือแต่ที่บ้านปิดแล้ว หยุดเถิด สรุปว่าเราได้กิน ร้านครูสมทรงยังไม่ปิด เออ ค่ะ
อ่ะ เลือก สามาตั้งไกล ทันจนได้ นี่
เอารวมไส้ กล่องเล็กเท่าไหร่
ปิดกี่โมงพี่เนี่ย ทุ่มครึ่งผมอุตส่าห์เหยียบมา
อันนี้ก็ของ อันนี้มาจากนนท์นะ อันนี้กล่องละ
170จ้ะ
เอากล่องนั้น เอากล่องนั้นด้วย กล่องนี้แล้วก็กล่องใหญ่ อันนี้ด้วยนะพ่อนะ อันนี้ไส้ไข่อย่างเดียวใช่ไหม
ตัวดั้งเดิม
อันนี้รสชาติดั้งเดิม
เนาะ ของมันก็กาแฟ สั่งได้ค่ะพี่
อ้าวนี่ยังมีนี่หัวปีกับกล้วย
นี่ขนมอะไรคะเนี่ย
บุญว่ะ
ลูกตาลลอยแก้ว เลยว่าร้านจะปิดหรือเปล่า
ได้ไหมได้
สีชอบ
เอาแค่นี้
ใช่ เอากล่องใหญ่สองกล่อง
โอ้ มาตั้งไกล
ฮะ
มาตั้งไกลได้แล้ว ได้แล้ว ครูสมทรง วันนี้ถือว่าเป็นโชคดีมากเลยมาทัน ร้านเปิด แล้วก็ซื้อเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ จาก บางเลนนครปฐมนะครับ จากร้านครูสมทรง กลับ นนทบุรีนะครับ ได้ของสมใจแล้วซื้อไปทำบุญด้วย
ประมาณ
กินด้วย
พันเกือบพัน
นะครับ
ร้านปิดกี่ทุ่มนะ
ร้านครูสมทรงที่บางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ ที่สาขาเลย
ต้นตำรับ
ต้นตำรับเลยนะปิดประมาณทุ่มครึ่ง คือใครเดินทางผ่านเส้นนี้นะครับเพื่อนๆที่เดินทางผ่านเส้นนี้ อยากจะแวะนะครับ ก็สามารถแวะได้ทันประมาณทุ่มครึ่ง
แวะมาซื้อ
ถ้าเลยกว่านั้นแล้วก็คงไม่ได้กิน
เขาจะทำสดใหม่แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูด จะเก็บได้ประมาณสัก3 วัน เนาะ ก็ปลอดภัยดีสำหรับคนกินเนาะ บางร้านเขาก็จะใส่สารกันบูดแต่ที่นี่เขาไม่ใส่ ที่มาซื้อกินเพราะว่าเขาไม่ใส่สารกันบูดนี่ ก็จะมีขายตามปั๊มน้ำมันน่ะแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะ ซื้อไปกี่วันแล้ว ก็เลยมาที่นี่ดีกว่า